ครับผมก็มาต่อจากหลังเมื่อกี้นะครับ อันนี้ป่ามันเก่านะครับ จะรกๆหน่อย นายพรานมาถางยิง จนแปนเอิดเติดเลยครับ เนี่ยมันตัวนี้ผมใส่ไว้สามหลังนะครับ เดี๋ยวตามมาชมครับ อันนี้ขอดไว้ครับ นี่ต้องขอดไว้ทำไม้ไว้ โอ้ อู้เข้ามา ข้าวหมดไปเกลี้ยงเลยครับ ข้าวหมดแต่กับดักไม่ลั่นนะครับผม ดูมันกินข้าวเปลือกหมดเลยครับ ไม่ลั่นนะครับ เมื่อคืนได้ตรงนั้นน่ะหลังตัวหนึ่งนะครับ เมื่อคืนได้ไปแล้วตัวหนึ่ง มาหลังที่สองเอาไม้ไว้ครับ ไม้ไว้ตรงนี้ ดูนี่ครับ เอากับดักลั่นครับ นี่กับดักลั่นเลย เดี๋ยวดูดิ อ๋อโดนครับดูอยู่ครับ โอ้ใสสวยอยู่ครับผมนี่ นี่ครับ ตรงนี้ใส่ไปสามหลังนะครับผม ใสสวยอยู่ครับ โอเคเดี๋ยวดูหลังที่สองครับ หลังที่สาม นี่หลังที่สาม นี่ขอดไปตรงนี้ครับ เมื่อคืนติดไปแล้วตัวหนึ่งตรงนี้ครับ อ้าว ติดอีกแล้วครับผมเนี่ยนอนแอ่งแมงครับ ดูเหมือนไม่มีหนูเลยนะครับรอยเหมือนรอยเก่าๆ จุดนี้ได้ไป สามตัวครับผม เมื่อคืนตัวหนึ่ง ตอนเช้าสองตัว ใส่ไว้สามหลังนะครับ ตรงจุดเนี้ย โอเคครับผมครับ